พี่สายฟ้า ผมเองนะ พี่เป็นไงบ้าง ได้ยินผมไหม เรื่องเมื่อวันก่อนอะ ผมขอโทษนะพี่ ผมงี่เง่าเองอะ ก็รู้ตัวแหละว่าผิด แต่ก็คิดว่า เดี๋ยวค่อยขอโทษก็ได้ ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ พี่อย่าเพิ่งไปไหนนะ รีบตื่นมาฟังผมขอโทษก่อน ผมขอโทษนะพี่ เป็นเพราะผม ทำให้พี่ต้องเป็นแบบนี้ ทำให้พ่อแม่ต้องเสียใจ ทำให้ทีมเรือของเราต้องแพ้ ทุกอย่างเป็นเพราะผมเองอะ แล้วคนที่ควรจะนอนอยู่ตรงเนี้ย มันก็ควรจะเป็นผม ผมขอโทษนะ พี่รีบตื่นขึ้นมานะ เราสัญญากันแล้วไง ว่าเราจะเป็นแชมป์เรือยาวด้วยกัน ผมจะรอนะพี่